มาดูเรื่องกันบ้างปัจจุบันจะเห็นนะครับว่ามีเรื่องของ featuring ระหว่าง branding ต่างๆ เห็นไหมฮะตัว X ฮะเช่นแบรนด์ A ไป X กับแบรนด์ B X ก็คือ featuring คือไปร่วมกันนั่นเองทำให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย
Collab ค่ะ
และล่าสุดก็มีการ featuring นะครับของ 2 แบรนด์ซึ่งอยู่ข้าม industry กันก็คือ cross industrial อันได้แก่แสนสิริอันนี้อสังหาริมทรัพย์ กับทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือทางด้านของบาร์บีคิวพลาซ่าก็เป็นอาหารนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เขาได้มีการ featuring แสนสิริหลายคนจะรู้นะครับว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ระดับพรีเมียมบอกแบบนี้ตัวเองพรีเมียมก็จริง แต่ว่าตอนนี้อยากจะเข้าไปบุกตลาด mass มากขึ้นด้วย และเชื่อนะครับว่าการมีพันธมิตรโดยเฉพาะยิ่งการดึงแมสคอตที่น่ารักบอกว่าใจดีอบอุ่นน่ารักอย่างบาร์บีกอนเข้ามาเองนะครับผ่านโครงการต่างๆ มากมาย น่าจะสามารถที่จะให้ประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายได้ไม่ว่าจะเป็นยอดขายทางแสนสิริเองก็ดีที่จะมีการลงไปสู่ตลาด mass มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับบาร์บีคิวพลาซ่าเองก็น่าที่จะได้รับประโยชน์ในการ featuring ในครั้งนี้มากขึ้นด้วยนะครับโดยทางด้านของบาร์บีคิวพลาซ่าเองก็บอกนะครับว่าเรื่องของ featuring นี้น่าจะสามารถเติมเต็มกันได้ แล้วบอกแบบนี้ครับว่าปัจจัย4นะครับมันจะเป็นทางด้านของที่อยู่อาศัยอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มเอง ก็ล้วนแล้วแต่จะสามารถที่จะสร้างโอกาสนะครับในเรื่องของการเติบโตในเชิงของ licensing ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ส่วนที่ว่า featuring ไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างไรน่าจะคาดหวังผลอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ไปคุยกับผู้บริหารกันเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะอยู่ในสายแล้วนะคะกับคุณบุณย์ญานุชบุญบำรุงทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการสร้างโอกาสทางการตลาดกลุ่มธุรกิจอาหารบริษัทฟู้ดแพชชั่นจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุญญานุชครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแรกทีเดียวผมถามว่าการ featuring ในครั้งนี้เนี่ยเหมือนข้ามสายพันธุ์นะครับเพราะมาจากคนละ industry อานิสงส์หรือว่าผลประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้จากการที่ร่วมแบรนด์กันในครั้งนี้คืออะไรครับ
อันนี้ส่งอย่างแรกเลยคือThe Standard Wealth เนี่ยชวนมาคุยเนี่ยค่ะ อันแรกเลยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ที่ได้แน่ที่ได้แน่ที่ได้แน่ๆแล้วอย่างแรกเลย
ตรงเป้าเข้าประเด็นนะฮะ
ค่ะก็คือ อันนี้แซวนะคะ แต่หมายถึงว่าที่เราได้แน่ๆเลยก็คือ
ค่ะ
ในมุมของแบรนด์ awareness อะค่ะที่ มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ ทำให้เหมือนกับ ลูกค้าหรือเพื่อนๆใน industry รวมถึงเพื่อนข้าม industry อะค่ะรู้ว่าแบบเรายังคงมีลายเซ็นในมุมของการทำ branding หรือ marketing แบบเราอยู่นะคะ
อืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าMoonshot Vision ของพวกเราเองอะค่ะเราบุ๋มก็ยังมองว่าเราอยากเป็นแบรนด์ที่ stay with customer หมายถึงว่าในทุกช่วงเวลาสุขทุกข์เหงาเศร้าของเขา จะมีแบรนด์บาร์บีกอนบาร์บีคิวพลาซ่า
อืม
ยังอยู่กับเขาเสมอนะคะ
ค่ะ
อันนี้อันที่สองคราวนี้ส่วนที่ในเชิงของกลยุทธ์เองแล้วค่ะ เมื่อกี้เห็นทางพิธีกรก็ได้mention ไปแล้วว่า บุ๋มว่าตั้งแต่ช่วงตอนโควิดอะค่ะ เราก็ได้กลับมา rethink เนาะแล้วก็รวมถึงดูถึงพฤติกรรมหรือเทรนด์ต่างๆของลูกค้าเองอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นเลยว่าพอโควิดระลอกสองที่เข้ามา พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเลย เราอะเริ่ม concern กับการแบบ ใช้จ่ายจะกินจะเที่ยวหรือการจับจ่ายใช้สอยต่างๆบุ๋มก็เลยคิดว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เราอยาก
อืม
คิดว่าเป็นกลยุทธ์หลักของบริษัท Food Passion ในการทำ Marketing ของเราในปีนี้เลยคือไม่ใช่แค่บาร์บีคิวพลาซ่าเท่านั้นนะคะในแบรนด์อื่นๆที่เป็นฝั่ง non barbecue เองไม่ว่าจะเป็นชานาโพชาหรือแบบหมูทอดกอดคอที่เพิ่งเปิดตัวไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของการหา partnership แบบที่ cover เรื่องปัจจัย4
อา
เพราะว่าตัวเราเองในมุมที่ทำธุรกิจ food อะค่ะก็ represent ในมุมของปัจจัยแรกก็คือเนาะอาหารนะคะ
อาค่ะ
ตอนนั้นเองเราก็มองหาว่าเราอยากได้ partner ที่เป็นที่อยู่อาศัย
อืม
ซึ่งก็ตอบโจทย์มากที่ได้เป็นที่เป็นแสนสิรินะคะแล้วก็
ค่ะ
partner อีก2 category ที่เหลือเผื่อผู้บริหารท่านไหนหรือว่าบริษัทไหนดูอันนี้อยู่อยากจะมาจอยกับเรานะคะคือตอนนี้เรามองหาเรื่องของ
ค่ะ อะฮะ
ยารักษาโรคหรือhospitality ที่เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
การดูแลสุขภาพของคนนะคะอันที่4ก็คือเครื่องนุ่งห่ม
ค่ะ อะฮะ
ค่ะก็แอบใช้ตรงนี้แบบแอบโปรโมทเผื่อมีเพื่อนๆหรือ business ไหนอ
ชวนเลยเผื่อมีใครอยาก collab
ยากจะสนใจนะคะใช่ค่ะ
อา ทีนี้ถ้าพูดถึงหลักหนึ่งที่เราเห็นคืออยากให้บาร์บีกอนเป็นรายได้อีกช่องทางด้วย
อ่าฮะ
อันนี้คือยังไงคะ
อืม
น่าใช่ค่ะ
เราก็วางเป้าหมายยังไงว่าเอ๊ะแล้วพี่บาร์บีกอนของเราจะไปหารายได้ให้บริษัทได้ยังไงคะ
อืมอืม
ได้ค่ะก็ อันนี้ดีเลยที่พูดถึงเรื่องนี้คือบริษัทแฟชั่นนะคะก็คือคงจะเห็นว่าเราอาจจะคนอาจจะมองว่าเราเหมือนเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายอาหารเป็นหลักแต่อันนึงที่บุ๋มมองเห็นโอกาสเลยก็คือบุ๋มว่าถ้าคนนึกถึงแมสคอต ประจำประเทศไทยเนี่ยเราว่าเชื่อว่าก้อนนะคะก็คือเป็นหนึ่งในนั้นที่คนนึกถึงอยู่แล้วบอกได้เลยว่าแบบopportunity
อืม
เนี่ยค่ะเรามองเห็นตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดละ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองก็จะเห็นก้อนนะคะ collaboration กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่ในยุคนั้นนะคะเป็นยุคที่ เรายัง test ความต้องการของเพื่อนร่วมธุรกิจอยู่นี่แหละว่าถ้าเรา collab กับคนเนี่ย
อืม
มันจะมีผลแบบไหนบ้างในเชิงความต้องการของ
ค่ะ
B2B หรือว่า consumer response เป็นแบบไหนจนเราเห็นโอกาสนี้เมื่อตอนโควิด1อะค่ะก็แอบเล่าที่มาแล้วกันตอนนั้นก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะก็ปรากฏว่ามีแบรนด์แบรนด์หนึ่งอะค่ะเขามาชวนเราว่าแบบเขาขอเอาสินค้าเขาอะมาแจกในร้านเรา
อืม
ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆเนี่ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบหาตังค์อยู่พอดียอมรับเลยก็แบบเอ๊ะ เราลองใช้ช่องทางนี้ในการ collaboration ไหมก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยตอบถ้าจะเอาของมาแจกในร้านเราอะโอเคอันนี้เราขออนุญาตแล้วกันเพราะที่ผ่านมาเราก็จะแบบ
อืม
ให้แจกฟรีแหละล่ะเพราะเราก็มองในมุมของลูกค้าได้แหละว่าลูกค้าก็ได้ลองสินค้าใหม่ๆแต่ตรงนี้เราคิดว่ามันมี hidden cost อยู่เยอะเลยนะจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่เคยเห็นว่าแบบการที่เอาของหนึ่งอย่างหรือ POP หนึ่งอย่างไปตั้งที่หน้าร้านนะคะ
ค่ะค่ะ อะฮะ
มันมี hidden cost มากมายเลยก็เลยเริ่มต้นจากตั้งแต่โควิด1อะค่ะก็เป็นแบรนด์แรก
ค่ะ
Viva Plus ที่ เหมือนกับยอมซื้อ license เราไปหลังจากนั้นเองอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าแบบเราคิดว่าขาเนี้ยเป็นขาหนึ่งที่เราจะสร้าง
อืม
revenue ให้กับบริษัทนะคะปีนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าขอสัก10ล้านก่อน
ค่ะ
อ๋อนะฮะ
ปีนี้นะคะ
10 ล้านต่อปีอะค่ะ
อ่าฮะ
อะฮะ
ก็ ยังคุยกันเล่นๆเลยว่าก้อนเนี่ยเราตั้งใจจะปั้นไว้ให้เป็นน้องๆณเดชน์เนาะก้อนก็คือแบบชื่อในวงการจะเป็นแบบนักก้อนคิคุนะคะอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
อืมนะฮะ
<chuckles>
อ่ะ
<laughs> เป็นแบบคู่แข่งณเดชน์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับพูดถึงเรื่องก้อนไปแล้วแต่ขอถามปิดท้ายสักนิดนะอุตสาหกรรม
อืม
ค่ะ
ปีนี้อุตสาหกรรมอาหารในปีนี้หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา
ค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากค่ะเหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่
อื ม
ก็ อย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงตอบได้ว่าเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่บอกบุ๋มก็เริ่มเห็นคือบุ๋มว่าตั้งแต่พอโควิดระลอก1ระลอก2อะค่ะ พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะตอนโควิด1เนี่ย
อืม
delivery เราขายดิบขายดีมากเลยกลายเป็นแบบเป็นพฤติกรรมใหม่ของคน in trend ที่อยู่บ้านต้องสั่ง delivery มาทานตอน
ค่ะ
อืม
โควิดระลอก1ก็คือคนสั่ง delivery เยอะมากยอดขายก็คือแบบดูแบบหวือหวามากนะคะแต่ต้องยอมรับว่าโควิด2เนี่ยคนเริ่มเรียนรู้แล้วก็ต้องเริ่มเรียนรู้ว่าเราจะใช้จ่ายแบบไหนกลับไปประเด็นหนึ่งที่ผมบอกคือต้องยอมรับว่าสั่ง
อา
delivery เองมันก็ได้ความหวือหวาในมุมของการเลือกเมนู variety แต่มันก็จะมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องสั่ง delivery มาแพงๆคนก็เริ่มเรียนรู้ว่าฉันควรจะต้องแบบกินอะไรบางอย่างทำที่บ้าน cooking ที่บ้านให้มันแบบไอ้นี่ขึ้นไหมก็เป็นอันนึงที่เราคิดว่า
อืม
เทรนด์ของลูกค้าเปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ
อืม
ในขณะที่บริษัทเราเองก็คิดว่าเอ๊ะเราจะมี asset อะไรบ้างที่เรามีอยู่แล้วมันสามารถสร้างรายได้ใหม่ให้บริษัท
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการทำ licensing แต่คราวนี้ licensing ที่ผมพูดอะค่ะของ Food Passion คงไม่ใช่เป็นแค่
อืม
license ปกติแต่เราเรียกว่า licensing partnership
ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าเป็น
ค่ะ
license ที่โอเคอยู่ขายลิขสิทธิ์แต่เรา
อะฮะ
อืม
จะใช้ความรู้ความสามารถหรือว่า strong point ของเราที่มีอะค่ะในการทำ marketing
ค่ะค่ะ
ครับชัดเจนอืม
ให้คน ให้ partner เราที่มาที่เป็นผู้มีอุปการะคุณเนี่ยนะคะเขาก็ได้ achieve เป้าตามที่เขาวางเป้า
ค่ะ
นะ
หมายไปด้วย
ได้ค่ะ
ชัดเจนเลยนะอ่ะ
จากการที่มีก้อนไปอะค่ะ
ขอให้เหนื่อยน้อยลงนะครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
โอ
บุญญานุชคะ
คุณบุญญานุชครับ
เคค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ